สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต หนูชื่อนางสาวอนงค์วรรณ ศิริสาญานนท์ ชั้นม ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบหก จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่อง คาทอลิกและโปรเตสแตนต์ คาทอลิกและโปรเตสแตนต์นั้น คาทอลิกมีพระสันตะปาปาเป็นประมุข โดยสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอัครสาวกกลุ่มแรก โดยถือว่านักบุญเปโตรหรือเซนต์ปีเตอร์ คือพระสันตะปาปาพระองค์แรก และสืบทอดมาถึงพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก องค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่ สองร้อยหกสิบห้า ผู้ที่นับถือคริสตศาสนาทุกนิกายทั่วโลก เรียกเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันว่าคริสเตียน แปลเป็นภาษาไทยคือคริสตชน แต่สำหรับประเทศไทยเรานั้นแล้ว นิกายโรมันคาทอลิก ถูกนำเข้ามาก่อนสมัยพระนารายณ์มหาราช โดยบาทหลวงชาวโปรตุเกส ดังนั้นการออกเสียงคำว่าคริสเตียนในโปรตุเกสจึงออกเสียงว่าคริสตัง อย่างจีซัสก็ออกเสียงว่าเยซู จึงทำให้คาทอลิกเรียกผู้นับถือในศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกว่าคริสตัง ส่วนโปรเตสแตนต์นั้นเข้ามาในสมัยหมดบัตเลซึ่งเป็นอเมริกา ดังนั้นโปรเตสแตนต์ไทยจึงเรียกว่าคริสเตียน แต่คำว่าเยซูนั้นก็ใช้ตามที่คาทอลิกและคนไทยได้คุ้นเคยกันไปแล้ว คาทอลิกนั้นจะมีนักบวชที่เรียกว่าบาทหลวงหรือซิสเตอร์ และคาทอลิกจะมีการให้เกียรติพระนางมารีแม่ของพระเยซูเป็นพิเศษ เรียกพระนางว่าแม่พระ มาจากคำว่ามารดาของพระเจ้า คาทอลิกนั้นจะมีการยกย่องวีรบุรุษหรือวีรสตรีทางศาสนา หรือเรียกง่ายๆว่าคือบุคคลที่ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระเยซูอย่างดีมาก จนเรานั้นมั่นใจว่าเขาได้ไปสวรรค์แน่นอน จะเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นนักบุญ เหล่านักบุญก็เหมือนขุนนางที่ใกล้ชิดกับกษัตริย์ และคาทอลิกนั้นยังมีความเชื่อว่าในพิธีมิสซาคือพิธีนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ เมื่อขนมปังและเหล้าองุ่นถูกเสกในพิธีก็คือเนื้อและพระโลหิต เหมือนที่พระเยซูนั้นทรงกระทำเสวยอาหารมื้อค่ำเป็นมื้อสุดท้าย โบสถ์คาทอลิกทุกแห่งนั้นจะถือว่าเป็นหนึ่งเดียวกัน ขึ้นตรงต่อกรุงวาติกัน และองค์พระสันตะปาปา ดังนั้นหากว่าเราเป็นคาทอลิกจะไปวัดที่ไหนก็ได้ที่ใกล้บ้าน และสามารถเปลี่ยนวัดไปได้ตามแล้วแต่ที่เราสะดวกได้เลย ต่อไปเป็นโปรเตสแตนต์ โปรเตสแตนต์นั้นหลังจากแยกนิกายในสมัยมาร์ตินลูเทอร์ หลังจากนั้นได้มีการแยกนิกายย่อยอีกหลายนิกายเลย โบสถ์หรือคริสตจักรต่างๆ จะไม่ได้ขึ้นกับวาติกันหรือพระสันตะปาปา แต่สำหรับในประเทศไทยแล้วนั้น โปรเตสแตนต์จะแบ่งเป็นสี่สายใหญ่ๆ คือสายสภาคริสตจักรในประเทศไทย สายสหกิจคริสตจักร และสายสหแบปติสต์ และเซเว่นเดย์แอดเวนทิสต์ และนอกจากนั้นมีคริสตชนที่ไม่มีสังกัดเรียกตัวเองว่าคริสตจักรอิสระ โปรเตสแตนต์นั้นจะไม่มีนักบวช แต่มีผู้ถวายตัวรับใช้พระเจ้า เรียกว่าศาสนาจารย์ หรือหรือศิษยาภิบาล และผู้ประกาศ ซึ่งอาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ได้ จะเรียกบุคคลนี้ว่าอาจารย์ โปรเตสแตนต์นั้นโดยทั่วๆไปจะไม่ให้ความสำคัญพิเศษกับพระนางมารี หรือนักบุญ จะเน้นการเข้าถึงพระเยซูโดยตรงด้วยตัวเอง สถานประกอบกิจกรรมนั้น ทางโปรเตสแตนต์จะเรียกว่าคริสตจักร ซึ่งคาทอลิกจะเรียกว่าวัด โดยทั่วไปเมื่อเชื่อว่าโบสถ์ไหนก็ต้องเข้าร่วมนมัสการที่โบสถ์นั้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ